อ่ะเฟลิก
ซอยไก่นักกินมาแล้ว
พี่อ่ะ พี่แก้วหนึ่งใช่ไหมโค้กอ่ะ
อ่ะ ใช่แต่ของโนอา
อีกแก้วหนึ่งแบบ
ก็ร้อนอยู่นะ
ร้อนเดี๋ยวเป่าก่อนดิลูก
ครับ
อ่านี่ซอสพริก
เฟลิกเฟลิกร้อนไหมน่ะร้อนไหมน่ะหลานเราร้อน
รอก่อนนะ
ให้เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้
มีมี
ไปขอศีลก่อน
มีด้วย
นี่แหละ ไปขอศีลก็
ประเด็นลูกขออยู่
ของพี่อ่ะ
ของเรา
เอ้ย
มึงเอาไหมนะเก็บ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าแก้ว อ่ะน้ำโค้กหนู
น้องเอ สองอัน
พูดด้วยสิผมไปทานข้าวครับ
ครับ
มันเกินใช่ไหม
ของพี่เจนพี่เจนได้ตังค์ด้วย
ความ
มันเป็นโต๊ะ
ได้แล้วครับ
ออก
ที่ไงเรานั่งจ้าแค่เก้าคน
ออก เอง
ยายเอาไว้เสริมก็ได้ยาย
ช้อนตักเลยหนู
แต่ตากินอยู่นี่นักเก็ต
นี่นี่นี่
ไก่ ไก่ทอด
เฟลิกอย่าจิ้มผิดซอสนะจิ้มอะไรนะ ตาตักเอาซอสมะเขือเทศให้เฟลิกนะ
ป้าซอสพริกได้ไหม
ไม่สอนมันหรอปะ
ซอสพริกได้ไหม
นี่ไงซอสพริกซอสพริกกับลูกอัดเอาเหนียวไว้นี่เอา เอาจิ้ม
นี่นักเก็ตต้องจิ้มกับอันนี้นัว
ตักเอาทีละ เฮ็ดเอียงเฮียใส่อีกแล้วนะ
นัวลองจิ้มนี่นี่
ตาต้า
ไม่ใช่
มันเค็มมันสามรสนะคะ
มันแห้งมากินเค็ม
มันไม่มี ซื่อ
เดี๋ยวไปจิ้มมัน
อะไรนะ
โอ้ย
เปรี้ยว มันเปรี้ยวกับเค็มให้ลุงอัดกิน
ไม่ส่ง
สั่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวสั่งขึ้นมากัน อือหือ
ไม่ควันมันขึ้นหนักจัง
เอาเอาเอาเลือดมันมาพี่หญิงเลือดมา
มันเป็นกระทะร้อนลูก
เลือดมันออกจากน้องเนี่ย
มันมันไปทางนู้นอยู่ฝั่ง เขากินกับซอสพริกอันนี้ใช่ไหมนะเขาไม่ได้มีน้ำจิ้มต่างหากใช่ไหม
เออแมว แมว
กินกับซอสมะเขือเทศซอสแดง
สวยได้ตัดผม
ซอสพริกซอสแดง
ไม่หลัก
พยทุย
สกินสกินเลย
พยทุย
มาก
เขาเป็นคนสั่งพยทุยจัดการให้
สกรีนเองเลย
ซอสพริก
ว่า ว่าครับ
ก็ตาหา
สวยมากๆเลย
พี่หญิง ถ้าเป็นรองทรงก็เรา
มันเข้า มันเข้ากับใบหน้าของเธอ
รอ
รูปหล่อ
เป็นผู้หญิง
รูปหล่อรูปหล่อ หมอผมสวย เขาตัดผม
ไม่ใช่ถุยไม่ใช่ถุย
ปั้นเลยปั้นเลย ว่ามันเธอไปตัดในเมือง
บัวถุยบ้าเบอร์
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กูเป็นคนสั่ง
เขาก็ไปหนา
นี่ไงนี่ไง ตะกี้กู
พี่ยิง
ทำไมสิกินแต่ไข่อะ
พี่พี่ยิงเอานี่ออกให้เขา
อืม
ฮะออกเลยบอก
เอาเอาอันนั้นนะเอาลงให้เขาเอาลงให้เขา ที่จิ้ม
ได้ได้ได้จ้ะเดี๋ยวยิงเอาลงให้
แล้วก็หมุนเอาลูกเอาที่จิ้มมาลงลงไว้ให้เออ
อืม ตะกี้เรียนรอดอ
หมุนพี่เจมส์
กูไปตัดถุยบาเบอร์
มาดูกันว่าไข่กับนักเก็ตจะอร่อย
อืมมาท่อนแต่สิถือเขาทัก
ไหมครับ
ทำไมผมมึงไม่เท่ากัน
ล้างมือ
ด้านซ้ายด้าน
เลยแล้วพัฒนาแล้วคุณหมื่นนี้
อืม แล้วแต่เหมือนเนาะแล้วเหมือนเมาเราเขามาตัดผม
เอาเอาเอานี้ออกจากนี้มันจะตักเอาส่วนไปนี้
แต่เราทำดีเลย
สวยดี
อืมยกออกเออ ตักอะไร
อืม
ไปไกลไหน
หมดแล้วเดี๋ยวเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมดแล้วหมดแล้วนี่
อย่าปิด
หาก่อน
โทษที
อย่าปิดอย่าเพิ่งอย่าปิดอย่าลุกอย่าปิดอย่าลุก
เดี๋ยวจะไปให้
เออ
อ่าโน่นโน่
มันมีไฟ
อ๋อมันมีที่ตักออก
อืม
เอาซอสพริก
หลายลูก ไม่ต้องมากนะ
อืม
เฟลิกซ์มีมีทิชชู่เช็ดไหม
มีมี
หืม
เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวเฟลิกซ์
เนี่ยเนี่ยมีมีอยู่มีอยู่
อ๋อ
สายตาก่อน
อาโนอาจะเจ็บตัวด้วย
อืม
โนอาไม่ค่อยเห็นหน้าโนอานะ แล้ว
แล้วก็หมุนให้ป้าเอามือออกแล้ว
เก่งมาก กูจะเทส
มีสามชั้นอบวุ้นเส้นเลยนะพี่
ไม่ค่อยกิน อร่อย
อะไรนะ
มีสามชั้นอบวุ้นเส้นเลยนะ
ยายมันเยอะอยู่นะยายเดี๋ยวเบาๆก่อนก็ได้
มันมันไม่กรอบ
เบาๆนะ
กุ้งวุ้นเส้นทำไมวุ้นเส้นมันไม่เคยกิน
เดี๋ยวจะส่วนนกปลา
พี่หญิงมียำเกี๊ยวกรอบ
ปลายออก ปลายออกช่วย
ได้ให้แม่ปิ๊กออกซอยช่องหนึ่ง
ปลายออกช่วย
พี่หญิง พี่หญิงมียำเกี๊ยวกรอบไหมคะ
คนเอา ให้แม่ปิ๊กซอยคนเบา
โอเค
นักเก็ตปะปะ
ครับได้ครับ ใช้ได้
เป็นไงบ้างนะ
เอานักเก็ต
ได้
กูบอกแล้วว่ามึงจะชอบเพราะว่ามึงชอบกินของแบบนี้
โอเคมา ใช้ได้ใช้ได้
หนาเห็นไหม
เดี๋ยว
บอกแล้ว
เออ มามา
กูบอกแล้วว่ามึงจะกิน
เดี๋ยวรอข้าวผมผมเลย อันนี้คืออะไรครับนักเก็ตเหรอครับ
ไก่มะนาวไหมลูกโนอาเอาไก่มะนาวไหม
อืม
ไก่มะนาวคืออะไรอะ
นี่ไงเดี๋ยวมีจะตักให้ ไม่ใช่อันนี้นะ
ไก่ทอด
พี่เจมเช็ดมือให้
เปรี้ยว
มันเป็น
น้องหน่อย
มันเป็นเหมือนหมูสับอ่ะ
เช็ดหรือยังแต่ว่า พาน้องลูก
ๆไม่ใช่ไหมครับ
เนื้อ
น้องอยู่นี่นะ
อ่าไก่มะนาวลูก
อ่าเอาข้าวนี้ข้าวนี้ ครับ เออนี่ไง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  เออ
เขาเขาที่มาที่หลังมากครับ
ยายเอาเอาลงยายเอาลง
พี่เจมได้ต้มยำหรือยัง
เอานี่ลงเออเอาลงเออ
ได้แล้ว ไก่
เพราะว่าเวลาหมุนมันจะหนีไปหา
บางทีทำต้มยำ
อืม
ไม่มีส่วนของไก่
ป่าแล้ว
เอาไว้ เดี๋ยวมาก่อนกระเทียมเลย ก็ใส่พริกไทยมาหน่อย
อืม
ยายว่าเอาส่วนยัง
ยังเลย
เอาจานมา
เพิ่งเพิ่งยังไม่เอา
ไฟมะนาว
เอาจานมาทำไมจะเอาส่วนมา
ยายหมุนเอายายปีกหมุนเอา หมุนไปหมุนไปหาตัวเองอะนะ
อร่อยมาก
ไก่
อืม
นักเกียรติเอาลงสิเอาลงตรงนี้ก็ได้
เอาเจ้าน้ำเยี่ยมมาเออ
ไม่เป็นไรเขากินเป็นไงลูกไก่มะนาว
อร่อยมาก
มากินหรือยัง ไข่มะนาวมาอีกรอบนึง ไปอีกรอบนึง
มีมะนาวด้วย
เออ
เอากินมะนาวไหมล่ะ
ไปลองกินรอบนึง
เอามะนาว ห้าลูก
นี่ไง
ไม่เอาไม่ไงหรอกไม่ไงเอา
เอาห้าลูก
อืม
ให้แล้วหน่อย
เอามะนาวห้าลูก
นี่ดู
เอามะนาวห้าลูก
นี่นี่กิน
เอาห้าลูก
มันไม่ขอดูด้วยนะ
ไม่ไม่อันนี้ไปก่อนกินนี้ไปก่อน
หนูเอามาใส่ถ้วยหน่อยจ้ะ
อืม
เจ๋งมากเลยน้องน้องเอาห้าลูก
ตรงกระเพาะจ้ะ
อืม
กระเพาะปลา
อืมอยากเปรี้ยวมะนาว
อะไร ยำเหรอ
มะนาวมะนาว
มะนาวห้าลูก
ลงไป
พี่เอานั้นไหมไม่ใช่จิ๊กโฉวไหม กาตะกอไหมขอให้เอาไหม
เปรี้ยวตรงไหน
อืม
นี่ว่ากินกับมัน
อร่อยมาก
ยังยังยังมาไม่หมดเดี๋ยวให้ตังตังเพิ่ม
มีอยู่
อย่าร้าน
แล้วอย่างร้านมากิน
ก็เป็นห่วงร้านเราคง
อ่ะ
ได้เอาเรามาแล้วจะกินหลาน
ทำไมไม่ของหนูเหรอ
เขาเป็นห่วงร้านเขา
หนูกินเป็นเหรอ
เอาแล้วอาหารหนูนะ
อาหารหนูอยู่นี่
เอาหนูเอาใส่จานเอาลูกไม่ต้องเอาใส่ถ้วย
อะไรอีก อืม กินมา
บ้านเรา
ข้าวผัดปูมาแล้ว
อืม
มีข้าวผัดปูมาแล้วไอ้ตูไม่ใช่
มาแล้ว
นี่ไงหนูก็ต้องเอาข้าวผัดหนูใส่จาน
ตู
จะตักให้
ดีๆลูก
มาแล้วมาแล้ว
มา
มาแล้ว
เอาใส่ถ้วยก็เอา
นี่อ่ะ
มาแล้ว
ลง
ได้
เฟลิกซ์นี่ไงข้าวผัดมาแล้ว
อ่ะตักให้พี่โนก่อน มา ยูทูบเบอร์น้อย
หนูมาแล้วหนูเข้าไป
โอ้โหมันลงลงลวก
ไม่ใส่ถ้วยก็เอาคว่ำลงมา
ไม่ไม่มันยากทุกมันยากเอา
เอาเอาอันนี้หนูมาดิ
เอาให้น้องหน่อยครับเอาผัดให้น้องหน่อยครับ
อืม อืม
อืมเอาอีกไหม เอาอีกไหม โอ้โหเฮียบนละ
อันนี้มีไก่มะนาวอีกไหมอยากกินอีก
ดึงไอ้เหยียบหกจานดิ
นี่มะนาวมะนาวมะนาว
ถาม
อืม
อืมป้าป้าตักข้าวผัดให้เฟลิกซ์เลยนะ
โอ้มะนาวอีก
ได้ได้ได้
อ่านไป
เดี๋ยวรอคุณลูกแป๊บนึง อืม โอเค
อันนี้มันคืออะไรพี่หญิง
ไปเลย ไก่มะนาว
ไก่มะนาว
ไม่รู้จักได้
ชิมดู
เอาไก่มะนาว
ครับเดี๋ยวยายเอาให้
อืม
วง มาลองชิม ยายได้หรือยังไก่มะนาว ไก่มะนาว
แล้วก็หันข้าวผัดให้ยายเท่านะ
อืม
หันข้าวผัดให้ยายเท่าแบบนี้
ไก่มะนาวลองชิม น้องทาเขาจะเอาไก่มะนาวใช่ไหม
อ่าบันนี้หันข้าวผัดให้ยายเท่าได้บันนี้มาเอาไก่มะนาวมาบ่ะ
ขอบคุณ
เอาแล้วเอาแล้ว อ่าไก่มะนาว
กินมะนาว
เออนี่เด็กก็ขีบให้อยู่นี่ดิครับ ใจเย็นๆครับ
เอาห่านเอามะนาวห้าลูก
เออค่อยๆเอาค่อยๆเอาลูก เผื่อคนอื่นด้วย
โถ
อืม
เอ้ย
สะอาด เอามะนาวมา
มะนาว
พี่
หืม ปลาหมึกทอดกระเทียมไหม
อะไรนะ
บะหมี่ทอดกระเทียม
หมึกปลาหมึก
เอา
อ่ะลองดูจิ้มซอสด้วย
ลองดู
น้องเอา
โอ้ยว้าว
เอาโทษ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 
ไปเลยยาย เดี๋ยวเอา
กินมะเขือเทศ
อืม
น้องข้าวผัดตักเลย
เดี๋ยวจะเอาข้าวผัดก่อน
เออตักเลย
ค่อยค่อยหมุนค่อยค่อยหมุนไป
เพิ่มมั้งยับเอาไปแล้วอีกไง
ไปหรอ ต้องไปหรอ
อร่อยดี มาไก่อะมะนาวกัน
ยายเอาไหม
เอาอันนี้
ก็ก็อันนี้มากินก่อน
ไก่มะนาวชีสขอด
ไป
อืม
ยาย ยายข้าวผัดไหม
นั่นให้
เราบอกไว้เงี้ยเลย
นานไปไหม บ๊ายบายผมขอกินก่อนนะครับไป
ไอติมได้ข้าวผัดหรือยังไอติม
นะ
วิดีโอเดี๋ยว
มึงทำวิดีโอแล้ว
ตักยัง
ไป
เลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่พี่พี่หญิงมาช่วยช่วยได้
อืม หยิบโชว์ด้วยถือว่ากินอะไรนี่
ยายดูน้องหน่อย
อันนี้ไก่มะนาวนะครับไม่ต้องบอกครับเดี๋ยว
แม่เอาข้าวผัดอยู่บ่แม่
ข้าวผัด
เกี๊ยวเกี๊ยว
เราดูกินกันได้
บอก
กินยังไงพ่อไม่รู้นะไม่คืออะไร
ไปหมุนไป
ยายตักเอาหมดเลย ขอบคุณค่ะอู้
เออ
นี่คือ
โรซีหมี่มันเป็นเหมือนราดหน้าแต่มันเป็นเป็นเส้น
ไก่มะนาว
อ๋อมันคือ
ไก่มะนาว
แม่คิด
น้อยคิดว่าเป็นหมี่แบบ
แม่คิดอยู่ขึ้นจานแม่ก็จะ
น้อยคิดว่าเป็นหมี่ซั่วไม่ใช่
ไม่มันมันเป็นเหมือนราดหน้า
อืม
เนี่ยมันเป็นเหมือนหมี่ซั่วแต่มันเป็นน้ำ ช่วยถ่ายรูปก่อน
พี่เจมส์ของเรานะลูกนะ
ครับผม
น้องก็กินน้ำเย็นวะ
ไม่มี
บอกพี่ยังทำไมมันเป็นอยู่ เป็นหวัด ไม่เอาอันนี้หรือว่า
กินดูดิ กูก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ ไหนราดหน้าจะเป็นเส้นนี้
ผู้หญิงด้วยไหมที่ลูก เออเอาอันนั้นออกจากหน้า ทิชชู่ออก
อร่อยอยู่นะ
จิ้มน้ำหน่อยจิ้มน้ำ
มาเอานี่ไหมเส้นหมี่เอาไหม มีมีนั่นบ่สวยหวานบ่สุดจานมาบ่
อะไรที่เป็นของโบราณเนี่ย
สุดจานมาให้ เหลือหวานมันไปใส่สุดจานมา
นี่
เอาเส้นให้เฟลิกเนี่ย
เดี๋ยวมันข้าวผัดอยู่ เดี๋ยวข้าวผัดอยู่ปล่อยมัน
เออเอาก็ได้ถ้าจะ
เอาต้มยำมัน
แล้วมันสิค่าคอ
ต้มยำมันจะเย็นนั่น ครับเอาต้มยำไปกิน
อะไรครับ
หรือมันเย็นเลย
โอเคโอเค ครับครับครับอืม นี่ปลาเทียม อืม
เอาโทรศัพท์บ้าง
อืม รอก็ นั่น
อืม
ตาตั้งชิมอันนี้ดูไหม ให้แกดูชิมตักดู
มันจะมึง
มันไม่มีถ้วย
ตักแบ่ง สดเลยสดเลยว่าเป็นหยัง ยายชิมดูดิ
เอาไม่ไม่
มันไม่ถูกตัว
กินลงไปนิดหน่อยนี่
บาลาเก็ตหมดหรือยัง
หมดแล้ว
มาก
กินอย่างอื่นลูก
เสร็จแล้วครับ
พอแล้วถ้าเราสั่งมาใหม่มันจะกินไม่หมด เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มอิ่มไปแล้วแหละลูกเราอะหนูกินเฟรนช์ฟรายมาจากคาเฟ่แล้ว
กินข้าวผัดอีกให้ไม่อิ่มเลยเอาข้าวผัด
ที่นี่มันบ่ได้ เดี๋ยวลูกเป็นตัวมา
คือเอาจะว่าเอาบะหมี่
ตอนนี้มันยังบ่มี
อืม หาหมอไปไว้มือหนึ่งสองหา
ไม่ใส่มะนาวเลย
เบิดสำเร็จ
แต่มะนาวใช่ไหม
ทำไมวะ
เหลือแต่หลักแสนที่แบบนี้
แต่บักตัวไม่ใช่ไม่ได้เป็นหวัดใช่ไหม
ไม่ตรวจหมดแล้วก่อนที่เขาจะหมดหลายหมื่น
แสดงว่ามันเป็นน้ำมีแน่
นะ
แสดงว่ามันเป็นน้ำมีแน่
แม่น่าจะแม่
อะไรอะไร มากมากมาก
กับมะนาว
อืม โอเค
พอไหมบ๊ายบายไหม เอ๊ะแต่ว่าได้กินน้ำ
เออ ไม่เกี่ยว
แก้วน้ำแบบปลา
เอาเลยเลย
บอก เดี๋ยวตอนกลับมาใหม่